ถ้าใครมีเบอร์แปลกๆ โทรมาแล้วขึ้นว่า Cyber Safe Alert แบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ รีบวางสายได้เลย เพราะนี่คือระบบ Call AI Filter เป็นระบบแจ้งเตือนมิจฉาชีพแบบใหม่จาก truecybersafe ครับ เขาใช้ระบบ AI มาวิเคราะห์เบอร์ที่ต้องสงสัยครับ รวมกับเบอร์ที่ได้จากตำรวจ รวมๆแล้วกว่า 300,000 เบอร์ มาใช้แจ้งเตือนนี้ คนที่ใช้ True หรือ dtac เนี่ย ใช้ได้ฟรีเลยนะครับ ไม่ต้องดาวน์โหลดอะไรเลย แล้วก็ไม่ต้องสมัครด้วย แต่มิจฉาชีพเนี่ยเปลี่ยนเบอร์กันทุกวันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเจอเบอร์แปลกๆเนี่ยที่เราคิดว่าเป็นเบอร์ต้องสงสัยมิจฉาชีพเนอะแล้วมันยังไม่มีแจ้ง Cyber Safe Alert แบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถช่วยกันรายงานเข้าไปให้ทางตำรวจทราบได้นะครับ ของ True กับ dtac เนี่ยตอนนี้เขามี 3 วิธี คือหลังจากวางสายจากมิจฉาชีพ หรือบุคคลต้องสงสัยแล้วเนี่ยให้เรากดดอกจัน 9777 สี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกนะครับ หลังจากที่วางสายเบอร์ต้องสงสัยเนี่ยภายใน 5 นาที วิธีที่ 2 นะครับ ให้เรากดดอกจัน 9777 ดอกจัน แล้วก็ตามด้วยเบอร์ต้องสงสัยนะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมปิดท้ายนะครับ แล้วกดโทรออกเพื่อรายงานนะครับ ส่วนวิธีสุดท้ายเนี่ยให้เรา capture หน้าจอเลย ทั้งเบอร์โทรที่เราสงสัยว่าเป็นมิจฉาชีพ หรือ SMS ก็ได้นะครับ แล้วก็ส่ง MMS หรือข้อความเนี่ยไปที่เบอร์ 9777 ครับ ด้วยระบบรับส่งข้อมูลรูปแบบใหม่กับทางตำรวจเนี่ยทำให้เราสามารถทราบผลนะครับ ได้ภายใน 24 ชั่วโมงเลย พวกเราช่วยกันรายงานเข้าไปนะครับ มิจจี้จะได้หมดไปสักที ฝากกดหัวใจกดแชร์คลิปนี้ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ